กีตาร์ไฟฟ้าสำหรับผู้เริ่มต้น สีสวยเสียงเพราะคอจับง่าย ไปลองฟังเสียงกัน อันนี้เป็นกีตาร์ไฟฟ้าขนาด 39 นิ้ว จากแบรนด์นี้เลย KAWES ลูกบิดเงาสวยแบบนี้ คอกีตาร์ทรงสวยแบบนี้ สายต่ำจับง่ายไม่เจ็บนิ้ว ตรงคอกีตาร์เว้ามาให้เรียบร้อยแล้ว เอาไว้ฝึกเล่นคอร์ดลึกๆได้ ทางร้านใส่สายกีตาร์มาให้เรียบร้อยแล้ว ตั้งสายเล็กน้อยก็เล่นได้เลย ลูกบิดปรับโทนเสียง ลูกบิดปรับระดับเสียง ที่ปรับโทนเสียง อันนี้เป็นทางด้านหลัง และของแถมมีให้เยอะมาก สายสะพายกีตาร์ไฟฟ้า คาโป้ คันโยกกีตาร์ไฟฟ้า ประแจหกเหลี่ยม 2 อัน 2 ขนาด pick กีตาร์ 3 อันพร้อมที่เก็บ pick สายกีตาร์ไฟฟ้าสำรอง และกระเป๋าใส่กีตาร์ ได้ของแถมเยอะแบบนี้เลย กดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลย มีให้เลือกหลายสี มีข้อสอบถามตรงไหน พิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์